สวัสดีค่ะน้องนิกค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมครับมื้อนี้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องนิกค่ะ เป็นคลิปแรกของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะได้ยินว่าน้องนิกฝันว่าสั่นฝันดีคักฝันมือใด
มือสองสามคืน
สองสามคืนที่ผ่านมาฝันว่าจังไดน้องนิก
ฝันว่าเห็นเห็นชายชุดดำแบบคล้ายๆทางทางเห็นชายชุดดำนะมันแบบเป็นสะพานปูน
ครับผม
แล้วก็มันคล้ายๆแบบว่ามีพวกหญ้าหยังอะนะครับ
ครับ
แล้วก็เห็นย่างไป เห็นผู้ชายชุดดำย่างไปครับ แล้วก็ย่างไปหอดสุดประตูวัดด้วยนะแล้วก็หายไปเลยครับ
อืม
แล้วก็หันไปข้างซ้ายมือ แล้วก็เห็นเลขครับ
เห็นเลขอยู่ไส
ดูบนต้นไม้
อยู่เทิงต้นไม้
ครับ
เห็นตัวใด
ห้าศูนย์หนึ่งครับ
ห้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
เห็นชัดเจนบ่
ครับ
ตัวสีใด
แบบแบบห้อยต้นไม้นะครับ
มันเป็นห้อยต้นไม้
ครับ
น้องนิกเห็นอยู่ในต้นมันเลยบ่ครับ
ครับ
อืมต้นไม้นี่มันอยู่ไสอยู่ข้างประตูบ่หรืออยู่ในวัด
อยู่ในมันเป็นแบบในวัดครับมันสิเป็นสะพานข้างล่างสิมีน้ำนำมันเป็นสะพานนะมีต้นไม้น้ำอยู่ข้างๆ
ค่ะ ต้นไม้อยู่ข้างๆสะพาน
น้องนี่ แม่นครับน้องนี่แนมต้นไม้น้องนี่ก็เห็นเลย
โอ้แนมไปก็เห็นเลขเลย
ครับ
สามตัวห้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
ชัดเจนเลยเป็นห้อยคือมันขีดนี่แม่นบ่เป็นขีดเป็นตัวเลข
ครับ ครับ ครับ
อืมบาดนี้หลังจากนั้นเฮ็ดจังไดต่อในความฝัน
แล้วก็ตื่น
แล้วก็ตื่นเห็นเลขแล้วก็ตื่นเลย
ครับเท่านี้แหละ
แต่ตื่นขึ้นมาน้องนิกจำความฝันได้แม่นบ่ครับ
ครับ
อืมจำได้ชัดเจนเลยในรอบนี้
ครับ
อืมมั่นใจบ่ว่าสามตัวนี่สิมา
มั่นใจ
มั่นใจฝันคักแม่นบ่
บ่ค่อยคักหรอก
แน่คือสร้างวางสั่น
ว่ามันบ่ค่อยยากบ่ค่อยยาก
มันบ่ค่อยยาว
ครับ
อืมน้องนิกนี่ฝันบ่ยาวเนาะ
ครับ
ในรอบนี้ฝันสั้นๆ
ครับ
อืม
มันนี้มีเลขมากนำ
มีเลขมากนำ
ครับ
ตัวไหนครับ
สองสามหนึ่งครับ
สองสามหนึ่ง
ครับ
สองสามหนึ่งเป็นเลขมากของน้องนิกเองบ่
ครับ
ได้มาแตาไสเลขมากนี่
เอาบวกอยู่ในความฝันมาแต่งเอา
เอาพวกอยู่ในความฝันมา
ครับ
มาตีเอาแม่นบ่
ครับ
อืมเพิ่นเว้าบ่เป็นค่ะท่านผู้ชมต้องใส่คำว่าตีเนาะครับ
ครับ
มาตีเอาเป็นตัวใดก็ครับ
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่งสองมาแตาไสบัดนี้
สองผมผมเห็น คล้ายๆทางอะครับ ผมคิดว่ามันมันมีคล้ายๆประตูกองเขาไปในสะพานผมมันมีสองฝั่งผมเลยคิดว่าเป็นสอง
อืม ประตูมันมีสองฝั่งผมเลยคิดว่าเป็นสอง
ครับ
บานนี้สามละบานนี้มาแตาไส
สามเห็นผู้ชายชุดดำเฮ็ดแนวนี้ครับมือใส่เลขสาม
โอ้ผู้ชายชุดดำยกมือใส่จังซี่
เฮ็ดแนวนี้
เฮ็ดเฮ็ดจังไดเอาเฮ็ดเฮ็ดให้เฮ็ดให้หน้าเบิ่งแหน่เฮ็ดจังไดเฮ็ดเบิ่งดู
ตรง เฮ็ดจังนี้เพื่อเพิ่นหันหลังไปเพิ่นก็เฮ็ดแบบสามนิ้วแนวนี้
โอ้ยกยกมือขึ้นจังซี่
แม่นแบบหอยทั่วไปว่าเพิ่นเฮ็ดสามนิ้วสิ
โอ้เพิ่นเฮ็ดมือสามนิ้วแต่ว่าแต่ว่าเอาความลงแบบนี้
ครับ
อืมเอายกขึ้นให้ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งแหน่เฮ็ดจังไดเฮ็ดมือจังซี่อืมน้องนี่ก็เลยตีเป็นสาม
แม่น
บาดนี้หนึ่งเอามาแต่ไส
หนึ่งผู้ชายชุดดำครับ
ผู้ชายชุดดำมีคนเดียว
ครับ
อืมน้องนี่ก็เลยให้เป็นหนึ่ง
ครับ
อืมฟังเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม เด็กน้อยซ้ำนี่เนาะค่ะ ตีตัวเลขออกมาเอง เป็นเลขมักเจ้าของเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นเห็นเองก็คือห้าศูนย์หนึ่งเพิ่นเห็นอยู่ในต้นไม้เพิ่นว่าเนาะค่ะ น้องนิกนี่ เคยบอกเลขเขามาแล้วหลายงวดติดต่อกันเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงหลังๆนี่เพิ่นบ่ค่อยฝันเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้มาตามเพิ่นค่ะ ค่ะแล้วงวดนี้ก็ขอให้มาอีหลีเนาะค่ะ ขอให้ตัวเลขที่น้องนิกให้มานี่ขอให้เข้าเนาะค่ะน้องนิกค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนิกสุขูสุคนค่ะ น้องนิกมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ครับ
บ่มีเนาะค่ะ ขอบคุณน้องนิกได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนิกค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ น้องนิกนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผู้ชายใส่สูทดำย่างอยู่เทิงสะพานเพิ่นว่า แต่ว่าผู้ชายที่ย่างเทิงสะพานนี่ได้ชูมือเนาะค่ะเฮ็ดมือขึ้นสามนิ้วเพิ่นว่ายกมือขึ้นสามนิ้วเนาะค่ะ เหมือนบอกอีหยังสักอย่างเนาะค่ะ แล้วก็ย่างไปฮอดวัดเพิ่นว่าย่างไปถึงวัดแล้วก็หายตัวไปเลยเพิ่นว่าค่ะ วัดกับสะพานนี่สิต่อกันน้องนิกเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่าน้องนิกนี่ก็อยู่เทิงสะพานนั่นละเพิ่นว่าค่ะน้องนิกนี่ก็เลยแนมเบิงต้นไม้เนาะค่ะต้นไม้นี่อยู่ติดกับสะพานเลยเพิ่นว่า แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นน้ำเพิ่นว่าแนมเบิงต้นไม้นี่เห็นเลขอยู่ในต้นไม้สามตัวเพิ่นว่าห้าศูนย์หนึ่งเพิ่นว่าชัดเจนเลยเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่เห็นอยู่ในต้นไม้นี่มันเป็นคือคือห้อยห้อยขีดนี่เพิ่นว่าห้อยเฮาเอาหยังไปขีดนี่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเนาะค่ะบ่ได้ว่าสีนั่นสีนี่เนาะค่ะ แต่ว่าเห็นมันเป็นตัวเลขคือห้อยขีดเลยเพิ่นว่าห้าศูนย์หนึ่งชัดเจนเลยเพิ่นว่าค่ะน้องนิกนี่ก็เลย ให้ตัวเลขกับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะก็คือห้าศูนย์หนึ่งเลขเห็นในต้นไม้เนาะค่ะแล้วก็สองสามหนึ่งนี่เป็นเลขมักของเพิ่นเพิ่นว่าค่ะเลขมักของเพิ่นเลขตีจากฝันเนาะค่ะเพิ่นว่าในความฝันนี่มันเป็นคือประตูเพิ่นว่าเป็นคือประตูวัดคือประตูโค้งนี่เพิ่นว่าค่ะทั้งสองฝั่งเพิ่นเห็นในความฝันเพิ่นว่ามองที่ผู้ชายคนสิใส่ชุดดำนี่ผู้ชายใส่ชุดดำย่างเพิ่นว่าค่ะทั้งหน้าก็เป็นประตูทั้งหลังก็เป็นประตูเพิ่นว่าค่ะแล้วก็ทั้งกลางนี่เป็นคือสะพานเพิ่นว่าแล้วก็เป็นวัดเพิ่นว่าค่ะในความฝันเพิ่นเห็นแนวนั้นเนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นสองเพิ่นว่าสองนี่เป็นประตูสองฝั่งเพิ่นว่าค่ะสามนี่เพิ่นตีมาจากผู้ชายผู้นั้นเนาะค่ะยกนิ้วขึ้นสามนิ้วเพิ่นว่าค่ะผู้ชายที่ใส่สูทดำนี่ยกนิ้วขึ้นสามนิ้วตีให้เป็นสามเพิ่นว่าส่วนหนึ่งนี่เพิ่นตีจากผู้ชายสูทดำนี่คนหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นเลยตีให้เป็นหนึ่งเนาะค่ะเลขสามตัวก็คือสองสามหนึ่งค่ะเป็นเลขตีจากฝันหรือว่าเลขมักของน้องนิกเนาะค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะตัดกับหมุนนำเนาะค่ะกันไว้ค่ะเป็นแนวทางของน้องนิกค่ะในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ